โอเค อัดแล้ว มาสวัสดีครับ เดี๋ยว โอเค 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 สวัสดีครับโอ้ยแบบ ผมอะเหมือนเดิมอะ ไม่มีใครดูคลิปหรอก สร้างตัวละครดีกว่า วันนี้อยู่กับเกม Terraria แล้วก็ จะมีใครได้ยินเสียงไหมเนี่ย สร้างตัวละคร โอ้ยอย่างผมอะตัวละครต้องไอ้นี่ เดี๋ยว อะไรเอ๊ะไอ้อันไหนวะอ๋ออันนี้ไงนี่ไง ผมต้องสีแดง ต้องมาดูเท่ๆหน่อย ไม่เท่มันจะไม่ใช่เจ้ามาร ดวงตาก็แดง แดงไปเลย แดงมันให้หมด อ่า สีผิวนี่มันจะแดงไม่ได้นะ มันไม่ดีต่อสุขภาพอะ เอาอะไรดีวะ แม่งเกลียดสีผิวเกมนี้ แม่งเลี้ยงยาก เหี้ยเรื่องมาก ขาวแม่งไว้เนี่ย เอามานี้ก็ได้วะ ขี้เกียจเลือก เดี๋ยวรีบๆเล่น โอเค เสื้อสี แดง โอเค แดงให้หมด ใน Terraria นี้สร้างตัวละครก็สร้างง่ายขึ้นแต่เป็นเวอร์ชั่นใหม่นะครับ เวอร์ชัน หนึ่งจุดสองจุดสี่หนึ่ง เนี่ย โอ้เรียกยากแล้วนะอ๋อ ช่างเถอะ คงไม่ค่อยมีใครได้ดูคลิปแล้วแล้ว อ่ะ รีบรองเท้าก็ เอามีรองเท้าส่วนสีดำสีเดียวแล้วกัน ให้มาดูแหวกแนวหน่อย ไม่รู้ตัวละครผมจำตัวละครตัวเองไม่ได้ โอเค แต่งชุดเสร็จแล้วก็ไม่ต้องมาเลือกระดับอะ เขียนชื่อไปเลย เอาเป็น ชื่อ เอาชื่อเฟซไป งั้นเดี๋ยวมันปรับสาร E S T เป็นวรรค N W E โอเค เอาชื่อเฟซไป แล้วก็สร้างแม่งเลย นี่คือตัวละครแบบ ตัวละครที่เล่นไปเยอะอะครับ อ่า เริ่มใหม่ เวิลด์ก็สร้างใหม่มันเลย เอาระดับเวิลด์ไหนดี ใหญ่แม่งเลยดีกว่า ไม่ต้องรอ เวิลด์ที่ห้าไม่ต้อง ต้องเปลี่ยนชื่อเป็นเบส ตามชื่อ อ่า ตั้ง ตั้งชื่อนี้ก่อนที่เพื่อนๆเรียก ตี เป็นวรรค W O R L D ตีเวิลด์ รอแป๊บหนึ่งนะครับ ไอเกมนี้มัน ยุ่งยาก เออ โอ้ นานเลยกัน เร็วดิ โอ้ย เร็วเร็ว เร็ว คนไทยใจร้อน นี่เกมค้างปะเนี่ย เร็ว โอ้ อุตส่าห์สร้างโลกเวิลด์นะ เฮ้ย โอ้โห มันจะเครียดอะไรหลายรอบเนี่ย อือหือ เกมนี้ รู้สึกว่าคล้ายๆ Minecraft มะแต่มันเรียกว่าคล้ายแหละไม่ไม่เหมือนอะ มันมีให้ทำเยอะกว่ามีปีกมีอะไร Minecraft บินไม่ได้อะ เกมนี้โชคดีอะไม่มี creeper ไม่มี monster spawn อะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะช่วย มันจะช่วยเราผ่อนคลายขึ้นเยอะเลยไม่ต้องกลัวดักใครตุยหลังอะเนื่องจากเกมนี้เป็นเกมสองมิติด้วย สอง ดี เดินไปเดินมาแบบมาริโอเลยครับ ถ้าใครเล่นเมเปิลนะจะสังเกตได้ว่าเกมนี้คล้ายๆกันแหละแต่ก็เล่นง่ายกว่านะสร้างบ้านได้ โอเคเข้าตีตี world มันก็เริ่มโลกเล่น ไม่ต้องรอช้า นี่ กดคลิกซ้ายก็เป็นการตีแบบดาบ โอ้ตื่นมาโอ้เกิดมาได้บล็อกดินเลย มา เดี๋ยวลองไปหาของกันอ่านี่ เอ็น พี ซี ของเรานะ มันชื่อมันชื่ออะไรก็ได้อ่านไม่ออกผมเป็นคนไม่เก่งอังกฤษนะผมเพิ่งอายุสิบสี่เอ้ยสิบสามอยู่ดิไม่สิบสี่เลย แต่ก็มสองแล้ว แต่ช่างมัน ทุบไหไปเรื่อยๆนะตรงนี้จะมีไหอยู่กับหีบ แต่แถวๆนี้แหละโอ้โหเกิดมาโชคดีอยู่ตรงหิมะพอดีเลย เดี๋ยวปิดแมปกัน แล้วเราก็ เปิดกล่องเด้อโอ้นี่มัน อืมช่างมันเถอะนี่ตรงนี้มันช่างโอ้ โหเกิดมาแม่งได้เงินเลยเว้ย เพื่อจะไม่เป็นภาระลูกหลานนะทุบครับต้องทุบเจออะไรทุบหมดเอ้าเว้ย เอ็น พี ซี อย่าเพิ่งไป ไม่อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งชื่ออะไรวะเออช่างแม่งเหอะไม่เก่งอังกฤษเนี่ยไม่ให้โอกาสกูเลย เฮ้ยมึงอย่านะเดี๋ยวกูเอาดาบทิ่มตูดมึงเลยสัตว์อย่า อย่านะกูไม่กล้ามามอก่อน เอ้ยมึงอย่าเพิ่งไป เอ็น พี ซี โอ้ยตัวดิ้นดึงๆเมื่อกี้ไอเนี่ยคือสาระตีมไปเลยไม่ต้องกลัว โดดข้ามหัวโดดข้ามหัวมันงาน อ๋อ มาสู้กับนักแข่งเหรอ ตีนักแข่งนะ อ๋อจะสู้กันเหรอสัตว์ เฮ้ยนี่ไส้เดือน ไส้เดือนนี่เราเลี้ยงได้เหมือนกันนะครับแต่ไม่เลี้ยง มันน่าขยะแขยง เนี่ยเจอแล้วโอ้โหได้มุมแมลง มุมแมลงนี่ก็จะปาได้เลยส่วนนี่คือดาวกระจายนารูโตะ เนี่ยจะปาให้ดู เออ เอานารูโตะแดก ได้น้ำยาอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ได้เงินอีกแล้ว เงินนี่ต้องเก็บไว้นะครับเงินนี่จะไว้สำหรับซื้อของ เอ็น พี ซี ตัวใหม่ผมอาจจะเล่นนี้ก็อาจจะได้สอนไปด้วย แล้วถามว่ากินเลือดกดอะไรก็กดกินเลือดธรรมดาครับ กดประมาณกด H โอ้ได้ทอสด้วย ของเหลวจากสลามพวกเจลลี่เอามาทำพวกทอสได้นะโอ้ได้แร่ ได้แร่แล้วก็ทุบ แล้วก็ฆ่ามันต่อฆ่ามันโอ้โอ้มันตีเหรอมึงกล้าตีเหรอแต่ก็ตีนักแข่งนะ ไม่เคยได้ยินเหรอเข้มดีนะตีอินเตอร์ มึงจะอะไรกูสัตว์มึงจะอะไรแทงแม่งอ้าวเว้ย อ้าว เอ็น พี ซี คุงอ่ะ เอ็น พี ซี อ้าวเจอกล่องแล้ว ตรงนี้ด้วยเว้ยนี่มันคงจะเป็นที่บล็อกดอยสักอย่างนี่ก็ระเบิด นี่ก็เจอ เอ็น พี ซี ช่างหัวไปก่อนนะครับเล่นมาเยอะ เฮ้ยเพนกวิน เพนกวิน เพนกวินอือ อืมนั่นโคตรโหดเลย ตีอะไรกันท่าเพนกวิน เราก็อย่าเพิ่งรีบ เกมนี้เราไม่ต้องรีบร้อนหรอกครับเกิดมาแค่ต้องรีบตัดบ้านก่อน monster จะแดกหัวเราพอ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวตายแล้วเกิดใหม่ได้ผมปรับเป็นของไม่หายมีแค่เงินหายอะ เพนกวินเพนกวิน ไม่ต้องถามนะว่าผมเป็นอะไรกับเพนกวินอะ อืมมีเพื่อนถูกล้อเพนกวินเฉยๆอะ อ่ะตัดต้นไม้ต่อ ไม่ต้องแคร์สื่อ เพราะกูไม่มีสื่อให้แคร์ การขวานตัดต้นไม้นี่ขวานเริ่มแรกน่าจะตัดได้ประมาณ สิบสามครั้งถึงต้นไม้จะพังมั้งผมเคยนับมาก่อน แล้วหลังจากนั้นเราก็เลือกสร้างบ้านอ่ะไม่ต้องเลือกอ่ะผมเลือกได้ละ อืออือ ดอใสดอใส อ่ะแล้วก็เอาดินกินได้มาไว้ช่องแปดเหมือนเดิมผมเป็นคนชอบจัดของให้ดูเรียบร้อย เอาดินวางตรงนี้แล้วก็ กระลอก ผีเสื้อผีเสื้อ ฮี่เดี๋ยว ไส้เดือน อืมโอ้ double ไส้เดือน เอ้ยไส้เดือนไส้เดือนอ่ะไส้เดือนอ่ะ โอเคตัดไม้ต่อดีกว่า ไม่ต้องแคร์สื่อผมไม่มีสื่อให้แคร์ โอ้ wood เก้าอันละ ไม้นี่เอามาทำโต๊ะ craft ได้นะครับเนี่ย ตรงนี้คือไอเนี่ยจะเรียกว่า นี่อ่านไม่ออกอ่ะ เรียกว่าโต๊ะ craft นี่แหละแบบไม้ craft อะ เกมนี้ยังไงก็คล้ายๆไม้คราฟแต่ก็ไม่เหมือนจริงอะ มันสร้างขึ้นชั้นสองได้เนี่ยแพลตฟอร์ม เอาไว้สักสี่อันพอ จะอะไรกูเห็นสัตว์ไม่ต้อง ไม่ต้องอย่าอย่ากูรู้ว่ามึงคิดอะไร สร้างไม่ต้องแคร์สร้างไม่ต้องแคร์ใคร เฮ้ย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 โดดคว้าโหห้าแต้ม เดี๋ยวเราสร้างบ้าน เอ็น พี ซี เดี๋ยวมันก็มาอยู่เองครับไม่ต้องห่วงแล้ว เอ็น พี ซี ตายแล้วตายเดี๋ยวมันก็เกิดใหม่อ่ะ ไม่ต้องสนอะไรมันมาก เราสร้างไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วเราก็ทุบตรงนี้ออกเพื่อทำเป็นเขตประตูทุบพื้นออกด้วยเราทำพื้นไม้ เริ่มแรกมาบ้านมันสำหรับใครๆที่เล่นเกมนี้หรือแคสเกมนี้ก็บ้านหลังอ่ะหลังแรกอ่ะต้องกากก่อนเสมอ ไม่งั้นมันจะไม่เรียกว่าบ้านไม่งั้นมันจะแบบ อืมไม่งั้นมันคงจะไม่ใช่การเริ่มแรกอ่ะ ไม่รู้คิดอะไรไม่ออก เล่นอย่างเงี้ยแหละวิธีวิธีนักแคสเกม ย วางต่อวางต่อมามามาตามมา โอ้โอ้ไม้หมด ไม่ไม่ไอ้อะไรไม่ให้เข้าไม่ให้เข้าจะเข้าบ้านนะ ดินขวางทางอย่าอย่า เจอดาบพิฆาตนะดาบแทง แล้วตุยตูดขาดไปซะ เออกระลอกก็ไม่เว้น เด็กรังแกสัตว์โลกแห่งโคตรคนไทยเลยเราต้องมาตัดไม้ทำลายป่าต่อเพื่อเอกลักษณ์ของเราเอกราช อัตลักษณ์นะอัตลักษณ์ อะไรสลามโหชนกูที่เจ็บมาก แค่นี้ร้อยกูมีพยาบาลก่อนมึงกูไล่ฆ่ามึงยกแก๊งเลยสัตว์ เดี๋ยวรอก่อนรอก่อนรอก่อนเนี่ย โอ้โอ้เอ้ยเอ้ยอ้า อ้าสลามจะฆ่ากูแล้วไปดีกว่า มาสร้างสร้างบ้านต่อ ไปเร็วดิวะ เออ มันต้องให้ได้อย่างนี้สิ แล้วก็วางตัวคราฟไปเลยนะไม่ต้องสนว่าวางตรงไหนแพลตฟอร์มเอาออก ตรงนี้ เอาเฮ้ยทำไมแม่ง โอเคสอง สาม สี่ แล้วเราก็เอาแพลตฟอร์มของเราตรงนี้ มาวางไว้ คลิปแม่งอัดอยู่เปล่าเนี่ย โอเคอัดอยู่ นึกว่าจะไม่ได้อัดแต่ละ เฮ้ย เดี๋ยวทดสอบดาวก่อนเหมือนจะเริ่มแหลก อุ้ยโปรแกรมแฟบอย่างเงี้ยล่ะแต่คอมก็ยังดีอยู่นี่หว่า โอเค ในเมื่อเราขี้เกียจแบบสมมุติว่าเราเป็นพวกขี้เกียจนะไม่อยากจะเลื่อนไปเลื่อนมากดนี้แม่งเลยแล้วก็หาที่เราต้องการประตู สองอัน โอ้สองอันไม้กูจะหมดตูดแล้วเนี่ย ยังเสียเวลาพออีกใช่ไหมเนี่ย โอเคแล้วก็ เอาทอดมาเยอะๆเลย ตอนเริ่มแรกมาก็เป็นอย่างเงี้ยแหละ สมัยก่อนก็ชอบสมัยก่อนก็ชอบโกงนะแต่พอมาอัดตอนนี้นี่ผมจะไม่โกงละ ผมจะเป็นคนไม่โกงต่อเมื่ออัดอยู่ ตัวนี้จะเป็นตัวเดียวที่จะไม่ใช้ของอะไรแต่ถ้าคราวหน้าคุณเห็นของผมเทพนี่คือไม่ต้องส่ง ผมไม่ได้โกงแน่นอนฮะอย่าคิด ผมไปหาของจากโลกเก่า โลกเก่ามี เอ็น พี ซี เยอะไงโลกนั้นถึงผมจะเป็นตัวโกงสร้างแต่ว่ามันก็ยังมีแบบของที่ซื้อมาด้วยเงินจริงๆไม่ได้ของที่เสก แล้วส่วนวิธีกินยานี่ก็กด H คงบอกไปแล้วแต่ว่าผมเปลี่ยนมาเป็นกด R จะได้สะดวกมือ ไม่งั้นจะเจอแบบอย่างเช่นบอส อะไร โอ้ลืมไปนี่มันชุบไม่ได้ว่ะ เดี๋ยวบอสอะไรแย่ๆนี่ไม่ไหว โอเคเราก็ต้อง ตัดไม้ทำลายป่าก็สร้างไอ้นี่กัน โอ้ ได้แค่นี้ แม่งเอ้ย เดี๋ยวต้องไปอะไรจะอะไรนักหนาวะ มาเราตัดไม้ทำลายป่าใช่ป่ะเราก็ต้องปลูกป่ารักโลกหน่อย เนี่ยเราจะได้ ไม่ต้องเป็นที่แค้นแค้นต่อน้องเนยเราสาวกน้องเนยทั้งหลายในโลกนี้ ความเป็นจอมมารที่ดีเราต้องปลูกป่ารักโลกก่อนนะฮะ จะทางขึ้นทำไงดีวะ โอเคก็ ไปอย่างเงี้ยแหละแบบบันได เกมนี้ก็สนุกนะพอๆ Minecraft เลยครับ ร้อยได้ปีกก่อนนะครับจะฆ่า wyvern โชว์เลย เดี๋ยวต้องฆ่าบอสกำแพงก่อนเนาะ wyvern เป็นบอสระดับ hard อ่าตัดไม้ทำลายป่านะ ตัดไม้ทำลายป่าต่อเรามีหีบสามมานะไม่ต้อง craft อะไรอีกแล้ว เดี๋ยวเราก็แค่ต้องหา iron อะไรอย่างนี้ต่อก่อน ส่วนเรื่องอย่างอื่นนี่ช่างมันกัน เรื่องอาวุธอะไรนี่เดี๋ยวค่อยหา part แรกไม่มีอะไรมาก ไม่มีอะไรมากแค่บอกรักบ้านไปก่อน โอ้ หวังว่าจะได้ยินเสียงกันนะเนี่ย ทำขวานใหม่ดีกว่า เอ้ยนกเอ้ยเอ้ย นกเกมนี้มันทันตลอดเลยอื้อ กระโดดคว้ากระโดดใส ไอ้สลามยาไม่ดี อ่าเกมนี้ถือทอนและสว่างด้วยสลามสีฟ้านี่ก็เก่งขึ้นนะแต่ว่าของดอกมันก็เหมือนเดิมครับ ถ้าเป็น สลามระดับ hard นี่ไม่รู้จะเป็นไงนะมันมีหลายแบบอะสลามระดับ hard จะมี rainbow slime ที่ค่ามันจะ drop บล็อกลุงๆอะเอาไว้สร้างบ้านได้อะบ้านสนุกบ้านหรรษา บ้านหลากสี โอ้โอ้ อ่าค่าพวกนี้จะได้ drop เยลลี่ แล้วก็ drop เลือดด้วยครับ เดี๋ยวผมก็ต้องหาการเพิ่มเลือดก่อนสังเกตว่าเวลาเราเกิดมาทุกครั้งเนี่ยจะมี mana แค่ยี่สิบแล้วก็ หัวใจแค่หนึ่งร้อยเราก็ต้องไปหาเพิ่ม ไว้ถ้าเกิดอยากจะถามว่าเพิ่มไง mana นี่ผมงงตั้งนานนะ